กราบสวัสดีปี๋ใหม่ครับผม อันนี้คือเตียนตี้แต่ละท่านนะครับ ฝากผมจุดวันตี้ 1 มกราคม 2567 ครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาเรียงแล้วก็เริ่มทำพิธีนะครับ จื้อเสียงเรียงนามแต่ละคนก็เขียนหมดแล้วครับ เขียนใส่ในเล่มเตียนหมดแล้ว แล้วก็ห่อไว้เป๋นครอบครัวใผครอบครัวมันครับ วันนี้ได้มาจุดตี้พระธาตุศรีสักบรรพตครับผม อำเภอเวียงเจียงรุ่ง จังหวัดเจียงฮายครับ ผ่อบรรยากาศต๋อนเจ๊าครับ อยู่บนดอยสูง มีหมอก มีเหมย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะ วิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส วิเสเส อิ อิ เสเส พุทธนามิ อิ อิ เมนะ พุทธตัง โส อิ อิ โส สัง พุทธติปิ อิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธปูจา มหาเตจา ธัมมปูจา มหาปัญญา สังฆปูจา มหาลาภา มหายสา มหาปริโภคา มหาปัญโญ คาเรนโต ปิฏฐกตัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง โย สันนิสินโน วะระโพธิยา มูเล มารัสสะ เสสานัง มหาติง วิชโย สัมโพ พุทธกันติง อนันตัง โย โลกุตตโน โรตัง ปานะปามิ ธัมมันตัง ปะนะมามิ สังฆังตัง สาธุ สาธุ โอกาสะ ข้าแด่พระพุทธรัตนเจ้าต๋นองค์ประเสริฐ ในตี้กาละวันนี้ ยามนี้ บัดนี้ หมายมีเก๊าเงามูลศรัทธา อุบาสิกา อุบาสิกาตังหลาย อันเป๋นเจ้าของเสื้อ เจ้าของผ้า เจ้าของขียา อันนี้ก็เกิดมายังเปทีโรคาต่างๆ นานา อุปัทวะอันตรายตังหลาย อันบ่ระงับกับหายบัดนี้ตั๋วต๋น แห่งมูลศรัทธาอุบาสิกา อุบาสิกาตังหลาย จึงปากั๋นตกแต่งน้อมมายังดอกไม้และลำเตียนมวลตังหลายมวลฝูงนี้มาปัน มาทานะปันไว้ในตี้นี้ บัดนี้ตั๋วต๋นแห่งผู้ข้าอันเป๋นลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็เขียนจื้อเขาตังหลายมวลฝูงนี้ใส่ในลำเตียนตังหลายมวลฝูงนี้เพื่อถือ เพื่อมาถวายนะ เป๋นนาถวายเป๋นพุทธปูจาแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าในตี้กาละวันนี้ยามนี้ บัดนี้ก็ขอโอกาสอาราธนา องค์พระสรีสัมปัญโญพระพุทธเจ้าจึงมีพระมหากรุณาปฏิคหารับเอายังปัทมามิสปูจาดอกไม้และลำเตียนมวลฝูงนี้ เพื่อเป็นหิตาสุประโยชนะกว้างขวางไปเสียแก่มูลเก๊าเหง้ามูลศรัทธาตังหลาย อันตี้เขียนจื้อใส่ในลำเตียนมูลฝูงนี้ ปู๋จาหื้อเถิงแก่พระพุทธเจ้าในตี้คาละวันนี้ยามนี้ต่อไปแต๊ดีหลี ตั้งแต่กาละนี้ไปยามนี้ไปนา จึงมูลศรัทธาอันเป๋นเจ้าของเสื้อเจ้าของผ้าเจ้าของขียามวลตังหลาย จึงป๊นจากอุปัทวะอันตราย มีต้นว่าเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เมื่อยืนเมื่อเตียว ก็บ่ต้องไปเตียวไปมาดังอั้นก็ดี เคราะห์ภายในต๋นและเคราะห์ภายนอกต๋นดังอั้นก็ดี เคราะห์ภายในต๋นมีโลกุตตรภัยเป๋นต้น เคราะห์ภายนอกต๋นมีปัญจโรคภัยเป๋นต้น อันมาครอบงำก๋ำจัดเสียยังเมื่อหลับเมื่อตื่น เมื่อยกย่างย่อยหน้าต้องเตียวไปมาดังอั้นก็ดี ก็หื้อมี จึงหื้อสรีระกาดจากสันตระตั๋วต๋นแห่งมูลศรัทธามวลฝูงนี้ สภาพเหมือนน้ำตกจากใบบัวใบบอนดังอั้นแต๊ดีหลี ในกาละวันนี้ยามนี้ไปไปนา ก็หื้อแม่นมูลศรัทธาเจ้าของเสื้อเจ้าของผ้าเจ้าของขียาอันมีจื้ออยู่ในลำเตียนมวลฝูงนี้ จักอวยหน้าไปสี่ทิศาแปดทิศาประก๋านอันใดก็ดี ก็หื้อจึงมีโจคมีชัย มีโจคมีลาภ ผาบแพ้ข้าศึกศัตรู หื้อเป๋นตี้ไหลมาเทมา ซึ่งลาภซึ่งได้ซึ่งผล ความสุขสวัสดีจุเมื่อจุประก๋าน อันจึงมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุ เต ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุ เต ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุ เต